นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสวยังภะคะวา กุรุสุวิหารติ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในอานาปานุสติกรรมฐานในของมหาสติปัฏฐานสูตรเพื่อเป็นเครื่องสวดทรงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านอิสราทานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในศาลานี้หนักด้านการปฏิบัติพระกรรมฐาน จึงขอเอาหลักสูตรในพระกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระวิจิตรมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เป็นเหตุ เพื่อเป็นการสนองความตั้งใจของบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ คำว่ามหาสติปัฏฐานสูตรนี้ ก็หมายถึงว่าเป็นสูตรคือเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ทรงสติสัมปชัญญะแบ่งออกเป็นสี่คือกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่ง เวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่งจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่งและก็ธัมมานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหนึ่ง รวมความแล้วก็มหาสติปัฏฐานสูตรมีสี่จุดคือหนึ่งพระเจ้าให้เอาสติไปตั้งไว้ในกาย สองสติไปตั้งไว้ในเวทนา สามสติไปตั้งไว้ในจิต สี่เอาสติไปตั้งไว้ในธรรม ถ้าบุคคลใดทรงสติสัมปชัญญะด้วยเหตุทั้งสี่ประการนี้ครบถ้วน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นเข้าถึงนิพพานได้โดยฉับพลัน สำหรับในตอนต้นนั้นองค์สมเด็จพระภควันกล่าวถึงกายานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน คือให้เอาสติเข้าไว้ในกายในกายนี้แบ่งไว้เป็นหลายจุดด้วยกัน แต่ว่าจุดต้นนั้นทรงให้จัดไว้ในอานาปานุสติกรรมฐานคือสติตั้งไว้ในลมหายใจเข้าออก ความจริงเรื่องสติสัมปชัญญะนี่มีความสำคัญมากบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าคนเราถ้าไร้สติสัมปชัญญะสักอย่างเดียวเขาเรียกว่าคนบ้า สติแปลว่าการนึกได้ นึกไว้สัมปชัญญะแปลว่าการรู้ตัว ถ้าเราไม่ได้นึกไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรทำไปโดยไม่มีเหตุมีผล แล้วก็พอทำไปแล้วไม่รู้ตัวว่าทำดีหรือทำชั่วอย่างนี้เขาเรียกว่าคนบ้าไม่ใช่คนดี ถ้ากล่าวในด้านของบุญกุศลและอกุศลก็กล่าวได้ว่าเป็นคนที่มีใจน้อมในด้านของอกุศล เมื่อใจน้อมไปด้านของอกุศลตนบุคคลผู้นั้นเมื่อมีชีวิตอยู่ก็มีความวุ่นวายหาความสุขไม่ได้ เมื่อตายไปแล้วก็มีแต่ความทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังวิเถทุกติปาติกังขา ถ้าจิตมีความวุ่นวายมีใจเศร้าหมองตายแล้วย่อมไปสู่ทุคติ จิตเตปริสุทเธสุคติปาติกังขาเมื่อจิตใจไม่วุ่นวายจิตใจไม่เศร้าหมองมีอารมณ์ผ่องใส ตายจากความเป็นคนก็ไปสู่สุคติ คนที่มีสติสติจะวันนึกไว้ก่อนที่จะพูดก่อนที่ทำนึกซิก่อนว่าเราจะพูดอะไรเราจะทำอะไร เมื่อทำไปแล้วพูดไปแล้วเราก็รู้ตัวนี่เราพูดดีหรือพูดชั่วพูดถูกหรือพูดผิด ทำดีหรือทำชั่วทำถูกหรือทำผิด งั้นตัวสติสัมปชัญญะมีความสำคัญ การจะทรงสติสัมปชัญญะให้ดีได้นั้นทำยังไง ถ้าคนเราถ้ามีสติดีมีสัมปชัญญะดีก็ไม่มีคำว่าชั่ว มันหาคำว่าชั่วไม่ได้หาคำว่าบาปไม่ได้หาคำว่าอกุศลไม่ได้ หาคำว่าตกอบายภูมิก็ไม่มี มีทางเดียวอย่างเลวที่สุดเกิดเป็นมนุษย์ชั้นดี หรือว่าดีขึ้นไปอีกหน่อยก็เกิดเป็นเทวดาชั้นดี ถ้าดีขึ้นไปมากกว่านั้นก็เกิดเป็นพรหมชั้นดี ดีถึงที่สุดไปนิพพาน คนที่จะไปนิพพานได้ไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้เป็นคนดีหรือไม่ดีนี่อยู่ที่สติสัมปชัญญะ นี่การจะทรงสังสติสัมปชัญญะให้ดีนี่ตอนต้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานก่อน คำว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี่หมายถึงลมหายใจเข้าออก อย่างนี้พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสกับพระสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร ตถาคตเองก็เป็นผู้มากวิอานาปานุสติกรรมฐาน นั่นก็หมายความว่าเวลาที่พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะ องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ ที่ใช้อย่างนี้เพราะอะไรเพราะอานิสงส์อานาปานี้มากมายนัก นอกจากจะทรงสติสัมปชัญญะได้ดี ตัวสมาธิทั้งหมดที่จะเป็นฌานสมาบัติอยู่ที่อานาปานุสติกรรมฐานอันเดียว การเจริญพระกรรมฐาน40กองและก็ในมหาสติปัฏฐานสูตรทั้งหมด ทุกอย่างจะต้องขึ้นต้นอานาปานุสติเป็นพื้นฐานก่อน คือถ้าไม่ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นพื้นฐานแล้ว กรรมฐานกองนั้นจะเป็นฌานสมาบัติไม่ได้ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามจำไปด้วย ว่าการทำวิสมถะก็ดีวิปัสสนาญาณก็ดีทั้งหมด อันดับต้นจะต้องปรากฏว่าเอาอานาปานุสติกรรมฐานขึ้นเป็นพื้นฐานเสียก่อนกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แม้แต่ผู้ทรงฌาน ผู้ทรงฌานนี่สามารถเข้าฌานได้โดยฉับพลัน ในเวลาที่เขาจะเข้าฌานเขาจับอานาปานุสติกรรมฐานก่อนเป็นพื้นฐานแล้วก็นึกถึงกรรมฐานกองนั้นๆแล้วเข้าฌานได้ทันทีนี่รวมความว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานใหญ่มาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร จึงได้ยกอานาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นเบื้องหน้าเป็นกองต้น ในกองต้นนี้องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสไว้อย่างนี้ เวลาหายใจเข้าให้ทุกคนรู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกให้รู้อยู่ว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ แต่ว่าการที่เข้าไปรู้ลมหายใจเข้าออกนี่จะต้องทราบ ว่าเอาแค่รู้อย่าบังคับลมหายใจ จงอย่าบังคับลมหายใจให้ยาวหรือให้สั้น ให้หนักหรือให้เบาต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติ เอาจิตเข้าไปรับทราบอย่างเดียวว่าเวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาไว้เฉยๆนะ ถ้าถามว่าเท่านี้จะเป็นสมาธิไหม ก็ต้องตอบว่าขึ้นชื่อว่าลมหายใจเป็นของละเอียดมาก ความจริงนี่เราให้ใจกันตั้งแต่เกิดมาถึงยันตายให้ใจก็ไม่หยุด ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนประสาทอย่างอื่นหลับได้พักผ่อนแต่ลมหายใจไม่ได้พัก อาการป่วยหนักๆถึงแม้ว่าร่างกายประสาทส่วนใดๆจะไม่ทำงานและทำงานน้อยแต่ลมหายใจก็ทำงานตามปกติ แต่ว่าคนที่จะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่มีน้อยเต็มที ทางนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า สติเราน้อยไปสัมปชัญญะน้อยไป เวลาจะให้ใจเข้าเราไม่ได้นึกว่านี่เราจะให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกเราไม่ยอมรู้ตัวจะให้ใจออก เพราะว่าลมหายใจเป็นอวัยวะทางร่างกายทำงานตามปกติ ในเมื่อเราสติน้อยลงไปเพียงใดการรู้ลมหายใจก็น้อยเต็มที ทั้งที่ลมหายใจทำงานตามหน้าที่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงแสดง เทศแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าสิ่งที่ละเอียดที่สุดที่เราจะต้องจับเป็นอันดับแรกคือลมหายใจเข้าออก รวมความขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเวลานั้นจิตของท่านเป็นสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าจะถามว่าเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐานนี่ถ้าทำได้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงรับรองไหมว่าจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่ ก็ต้องตอบว่าถ้าทรงอานาปานุสติกรรมฐานได้แล้วก็เอาอานาปานุสติกรรมฐานนี่เป็นวิปัสสนาญาณ ก็เป็นพระอรหันต์เหมือนกันในตอนท้ายคุณจะทราบ ทีนี้ให้เรามาพิจารณาลมหายใจเข้าออก การใช้อานาปานุสติกรรมฐานในมหาสติปัฏฐานโดยเฉพาะท่านบอกว่าไม่ต้องใช้คำภาวนาเลย แม้ว่าในกรรมฐาน40ก็เหมือนกันถ้าเราใช้เฉพาะอานาปานุสติกรรมฐาน ที่ใช้ภาวนาด้วยนั้นเป็นการควบกับกรรมฐานกองอื่นๆเห็นว่ากรรมฐานอีก39กองถ้าเราจะใช้อะไรก็ตามต้องควบกับอานาปานุสติถ้าไม่งั้นไม่เป็นฌานไม่เป็นสมาธิ ก็รวมความว่า ถ้าหากว่าเราใช้อานาปานุสติกรรมฐานรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่เป็นสมาธิตอนหนึ่ง วิธีสังเกตสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าจิตของเรายังหยาบอยู่ยังไม่เป็นฌานสมาบัติ เวลานั้นลมหายใจเข้าออกที่เรารับทราบไม่ค่อยจะทรงตัว ถ้าหากว่าจะใช้พิจารณาลมหายใจเข้าออกตามกรรมฐาน40ท่านให้สังเกตตามนี้ สังเกตฐาน3ฐาน ฐานแรกคือหายใจเข้ากระทบจมูก และก็กระทบหน้าอก กระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกถ้าคนริมฝีปากเชิบกระทบริมฝีปาก ถ้าจิตรู้ลมสัมผัสแค่จมูกหรือว่าริมฝีปาก ท่านถือว่าสมาธิของบุคคลนั้นอยู่แค่ขณิกะสมาธิคือเป็นสมาธิเล็กน้อย ถ้ารู้สึกลมสัมผัสถึงจมูกและหน้าอก ท่านกล่าวว่าสมาธิของท่านบนนั้นอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมกระทบจมูกด้วยกระทบหน้าอกด้วยกระทบศูนย์เหนือสะดือด้วย สมาธิของท่านบนนั้นเข้าถึงฌานสมาบัติ อันนี้เป็นที่สังเกตในกรรมฐาน40แต่สำหรับในมหาสติปัฏฐานสูตรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่วางหลักไว้ตามนั้น เพราะว่าเกณฑ์ในมหาสติปัฏฐานสูตรนี้กรรมฐานที่เป็นฌานมีอันเดียวคืออานาปานุสติกรรมฐาน นอกจากนั้นเป็นอารมณ์คิดทั้งหมดฉะนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจึงมุ่งในอานาปานุสติกรรมฐานในมหาสติปัฏฐานสูตร อย่างสูงแค่ปฐมฌาน หรือว่าอย่างรองลงมาก็แค่อุปจารสมาธิ พอนอกจากนั้นอีกหลายสิบข้อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ใช้เป็นอารมณ์คิดทั้งหมด ถ้าเป็นฌานเสียจริงๆก็คิดไม่ได้เหมือนกัน รวมความว่าสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐานให้สังเกตแค่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าขณะใดเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกตามปกติ จิตไม่คลาดขณะนั้นชื่อว่าอารมณ์เป็นสมาธิ และข้อสังเกตมีว่าถ้าจิตเป็นปฐมฌาน ก็ให้พิจารณาดูว่าลมหายใจเข้าเรารู้ลมหายใจออกเรารู้ยาวก็รู้สั้นก็รู้หนักก็รู้เบาก็รู้รู้เป็นปกติ แล้วหูได้ยินเสียงภายนอกไปชัดเจนแจ่มใสใครจะคุยกันจะทำอะไรกันอยู่ ใครจะด่ากันใครจะพูดดีคือร้องรำทำเพลงเราได้ยินชัดเจนเต็มเสียงทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเวลานั้นจิตของเราไม่รำคาญในเสียง สามารถจะเข้าเอาจิตเข้ามาสัมผัสกับลมหายใจเข้าออกได้ตามปกติไม่รำคาญเลยอย่างนี้ท่านเรียกว่าเวลานั้นเป็นปฐมฌาน ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่สองให้สังเกตลมตามนี้ ตอนนี้จิตมันจะไม่เข้าไปยึดอารมณ์ส่วนหนึ่งรู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกหายไป ปรากฏลมหายใจเบาลง จิตไม่จับอารมณ์ทั้งสองรายการแต่จิตทรงอารมณ์เต็มที่มีปีติคือความอิ่มใจเป็นปกติ มีความชุ่มชื่นมากอารมณ์มันเฉยไม่ยอมเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าออกตรงนี้เป็นฌานที่สอง และก็สำหรับฌานที่สามความเอิบอิ่มใจหายไปลมหายใจเบาลงมาก อาการตัวตึงเป่งคล้ายๆกับนั่งมีใครมัดติดกับเสาแต่ความจริงนั่งแล้วนอนก็เหมือนกับใครก็มัดเหมือนสายกระสังเขามัดไว้ แต่ใจทรงตัวดีมากทรงสติสัมปชัญญะดีมาก หูได้ยินเสียงภายนอกน้อยเต็มทีลมหายใจนี้เกือบจะไม่รู้สึกมันเบามากเกินไป อย่างนี้เป็นฌานที่สาม ขณะใดอารมณ์ตัดความรู้สึกในลมหายใจเขาออกทั้งหมดไม่รู้ว่าเราหายใจแต่จิตภายในมีความสว่างโพลงมากหูไม่ได้ยินเสียงภายนอกอันนี้เป็นอาการของฌานที่สี่ ตอนที่รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่นี้จัดเป็นสมถภาวนา ในตอนท้ายของมหาสติปัฏฐานสูตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเมื่อสติสัมปชัญญะทรงตัวดีแล้วจะลืมนะ ว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะนานาปานุสติดีนั้นไม่ลืมตัว ไม่ลืมตัวคิดว่าถ้าลมปราณนี้มันหมดเมื่อไรก็มันตายเมื่อนั้นเป็นอานาปานุสติไปด้วย ในตอนท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงแนะนำว่าคำว่าเรานี่เราถือว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเราเป็นของมันมันเป็นของเราอันนี้ไม่จริงเลย ร่างกายอันนี้มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในสุด และก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เราจะบังคับบัญชาได้ด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะร่างกายจะแก่เราห้ามแก่ไม่ได้ ร่างกายจะป่วยเราห้ามป่วยไม่ได้ ร่างกายจะตายเราก็ห้ามตายไม่ได้ ถ้าร่างกายนี้มันเป็นเราจริงเป็นของเราจริง เราก็ต้องห้ามมันได้ เมื่อเราไม่ต้องการให้มันแก่เรากินของดีๆบำรุงมันเข้าไว้มันก็ต้องไม่แก่ เราบำรุงสุขภาพให้เป็นปกติมันก็ต้องไม่ป่วยแล้วเราไม่ต้องการให้มันตายมันก็ต้องไม่ตาย แต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายนี้เกิดขึ้นด้วยกำลังของตัณหา คำว่าตัณหาแปลว่าความทะยานอยาก ไอ้ตัวอยากเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นคน ร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ท่านบอกเป็นเรือนร่างของตัณหา ฉะนั้นในตอนท้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทรงสติสัมปชัญญะในอานาปานุสติกรรมฐานครบถ้วนจงทำให้มากวันหนึ่งวันหนึ่งรู้สึกให้มาก เมื่อรู้สึกในอนุสติในอานาปานุสตินี้มากๆมีการทรงตัวการพูดก็เป็นคนพูดดี การทำอะไรก็ทำแต่ความดีคิดก็คิดดีเรื่องของอกุศลมันไม่มี ในเมื่ออกุศลไม่มีแล้วถ้าเราตายจากความเป็นคนมันยังไม่ต้องตายก่อน เมื่ออกุศลจิตมันไม่มีคำว่าอกุศลนี่แปลว่าโง่ กุศลแปลว่าฉลาด เมื่อความโง่ไม่มีติดตัว ทุกคนที่ฉลาดเขาทำเวลาจะพูดเขาพูดแต่ขอความดี เวลาจะทำก็ทำดีก่อนจะพูดจะทำก็คิดดีก่อน ถ้าอกุศลมันแต่มันเต็มใจบังคับตัวบังคับใจก็คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ดังนั้นเมื่ออารมณ์เป็นกุศลดีแล้วเราสติเข้าไปคุมอยู่ในอานาปานุสติกรรมฐานมีการทรงตัวเป็นเหตุให้ไม่ลืม เมื่อพูดดีทำดีคิดดีแล้วก็เป็นที่รักของบุคคลทั้งหมดเราก็มีความสุข เมื่อสติทรงอย่างนั้นแล้วก็จิตมาคิดดูกาย ว่าร่างกายเนี่ยความจริงมันเป็นเราไหมเป็นของเราไหม เราก็จะมีความเข้าใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันเป็นที่อาศัยของใจชั่วคราว มันเหมือนกับเปลือกและเสื้อกางเกงเท่านั้น ฉะนั้นไม่ร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราจึงบังคับมันไม่ได้ เราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็ต้องแก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยมันก็ต้องป่วยเราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตาย ฉะนั้นสมเด็จพระจอมไตรจึงบอกว่าเอาสติสัมปชัญญะเข้าไปคุมใจ ให้มีความเข้าใจในร่างกายในความจริงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราคือจิตที่เรียกว่าที่สมานกายมาอาศัยกายชั่วคราว ในเมื่อหมดบุญเมื่อหมดวาระเมื่อใดกายนี้มันก็พังเราก็ต้องไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงให้เปลื้องกิเลสตัวสุดท้าย ว่าเธอจงอย่าสนใจกายภายในคือกายของเราด้วย จงอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นด้วยว่าอย่าเป็นที่พึ่งที่อาศัย จงอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆทั้งหมด ให้มีความรู้สึกว่ากายที่เราอาศัยอยู่ก็ดี กายที่บุคคลอื่นอาศัยก็ดี วัตถุธาตุทั้งหมดก็ดีเป็นที่อาศัยเฉพาะที่ทรงชีวิตอยู่เท่านั้น ถ้าตายไปแล้วไม่มีใครจะพึ่งอาศัยกายได้กายเราเราก็อาศัยไม่ได้ กายคนอื่นเราก็อาศัยไม่ได้ วัตถุธาตุทรัพย์สินทั้งหลายเราก็อาศัยไม่ได้ผีไม่มีโอกาสจะมาอาศัย ฉะนั้นสมเด็จพระจอมไตรจึงกล่าวว่าทุกข์ใดๆที่มันจะพึงเกิดขึ้นกับเราเพราะอาศัยกายเป็นเหตุ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงตรัสว่าเมื่อเธอทั้งหลายไม่สนกายใจในกายคือรูปของเรารูปคนอื่นและวัตถุทั้งหลาย เธอทั้งหลายทั้งหมดก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์เข้าถึงซึ่งพระนิพพานนิรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การทรงอานาปานุสติกรรมฐานมีความสำคัญกับบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะว่าทุกคนเวลาบำเพ็ญกุศลก็ลงท้ายว่านิพพานปฏิโยโหตุต้องการพระนิพพาน ถ้าจะไปนิพพานได้จริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงต้องปฏิบัติตามนี้ สำหรับการแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ก็หมดเวลาพอดีคอก็ไม่ดีด้วยก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้